สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำฟาร์มสุนัข ในจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งผม ทำกันอยู่2คนก็คือผมกับแฟน ตัวผมชื่อดอทส่วนแฟนผมชื่อดา ก็ทำกันมาปีนี้ย่างเข้าปีที่18ทำกัน2คน ทำกันมาเรื่อยๆ ทีนี้จะมาเล่า จะมาแนะนำถึง ชื่อฟาร์ม ความเป็นไปเป็นมาว่า มาถึง วันนี้ได้ยังไงอะไรยังไง ก็เมื่อกี้แนะนำไปแล้วว่าตัวผมชื่อดอทส่วน แฟนผมชื่อดา ก็ทำฟาร์มสุนัขมาปีนี้ย่างเข้าปีที่18ชื่อฟาร์มก็คือฟาร์ม LAB YO LAB YO ก็สะกดด้วยคำว่า LAB แล้วก็ YO LAB YO ซึ่งบางทีลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยบางทีก็เรียกผิดเรียกถูก LAB YO บ้างอะไรพวกนี้ ถามว่าที่มาที่ไปของคำว่า LAB YO นี่คืออะไร Lab เนี่ย LAB เนี่ยมันก็คือตัวย่อของคำว่า Labrador ซึ่งเมืองนอกเนี่ยเขาจะเรียก Labrador สั้นๆว่า Lab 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 ผมก็เลยเอาไอ้คำสั้นๆตรงนี้มาตั้งเป็นชื่อฟาร์ม ทีนี้เนี่ยพอตั้งคำว่า Lab เสร็จปั๊บ เราก็เลย พยายามหาคำมาต่ออีกคำหนึ่งเพื่อให้มันได้ ให้ได้เขาเรียกว่าให้ได้ใจความ ก็คิดไปคิดมา พอดีตัวผมเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ในช่วง ยุค 90 ก็จะ ชอบฟังเพลงเป็นคนชอบฟังเพลงก็ฟังเพลงแนวแรปอะไรพวกนี้ ซึ่งในเพลงเนี่ยมันจะมีคำว่าโยโย่ผมก็เลย คิดว่างั้นเราเอาคำว่าโย่ตรงเนี้ย มาต่อท้ายคำว่าแรป ก็เลยกลายเป็นคำว่า LAB YO ซึ่งมันจะไปพ้องเสียงกับวงแรป ที่มีเนื้อร้องคำว่าโยโย่อยู่ในเพลง อันนี้คือที่มา <laughs> ของคำว่า LAB YO ที่เป็นชื่อฟาร์มลาบราดอร์ ทีนี้เนี่ยถามว่า แล้วที่มาที่ไปจนมาถึงทุกวันนี้มันเป็นมายังไง คือเมื่อก่อนเนี่ยผมต้องบอกงี้ผม เป็นคนชอบเลี้ยงปลา ทีนี้เนี่ยผมก็จะไปบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีเพื่อที่จะไปเสาะแสวงหาปลาสวยๆปลาที่ว่านี่คือปลาหมอสี ชอบทีนี้ก็พอดีไปรู้จักกับพี่คนหนึ่ง พี่ก็เป็นคนเพาะสัตว์ขายอะไรประมาณนี้หนึ่งในนั้นก็มีปลาหมอสีผมก็ไปทีนี้เวลาไปบ้านพี่เขาเนี่ยก็จะเจอหมาตัวหนึ่งที่มันชอบออกมาเดินต้อนรับไม่ดุนะตัวใหญ่น่ากลัว สีน้ำตาล ก็ ประมาณว่า เคยได้ยินน่ะไอ้คำว่า ลาบราดอร์เนี่ยแต่ว่ายังไม่เคยเห็นตัวจริง ก็ไปบ้านพี่เขาก็ ไปเจอ พี่เขาบอกเนี่ยลาบราดอร์ผมก็ถามว่าพี่ตัวนี้หมาตัวมันใหญ่จัง มันเป็นพันธุ์อะไรเนี่ย เคยได้ยินแต่ยังไม่เคยเห็น ตั้งแต่นั้นก็เลยรู้มาว่าอ๋อ ไอ้สุนัขลาบราดอร์นี่มันประมาณนี้นะมันเป็นแบบนี้ แล้วทีเนี้ยเป็นมาเป็นความเป็นมาเป็นไปนี่คือยังไง ผมก็ไปหาพี่เขา ไปคุยเรื่องปลาหมอสีเนี่ยทีนี้ก็เจอไอ้ตัวเนี้ยเป็นประจำเลยจะต้องออกมาต้อนรับอยู่มาวันหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงลูกสุนัข ก็ หาตัวไม่เจอ ได้ยินแต่เสียงก็เลยถามพี่เขาว่าพี่ผมได้ยินเสียงลูกสุนัข พี่เขาบอกนี่มาดูตรงนี้ดิมันอยู่ตรงนี้ผมก็เดินเข้าไปก็ชะโงกหน้าเข้าไปดู บอกโอ้โห อันนี้พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกของไอ้ตัวใหญ่นี่ไง ที่ออกมาต้อนรับเราทุกวันน่ะ ประมาณนั้นผมว่าโอ้ ทำไมมันให้ลูกเยอะจัง 8-9 ตัวนะ เขาบอกใช่มันก็เป็น standard ของหมาพันธุ์นี้อยู่แล้วที่ให้ลูกประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้ก็เอาเรื่องเนี้ยกลับมาเล่าให้แฟนฟังแฟนก็เป็นคนชอบเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วก็บอกว่าสวยไหมน่ารักไหม เราก็ ก็เลยกลับไปคุยกับพี่เขาบอกพี่ผมขอแบ่ง เอาไปเลี้ยงมั่งได้ไหมพี่ ราคายังไงอะไรยังไงก็ตกลงว่า เอามา2ตัวตัวผู้ตัวตัวเมียตัว เป็นสีเหลืองตัว เป็นสีเหลืองทั้งคู่ตัวผู้ตัวตัวเมียตัว ก็เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาแล้วก็ยังไปเที่ยวไปเที่ยวมาบ้านพี่เขาไปดูปลาหมอสีแฟนก็ชอบเลี้ยงสุนัขก็เลี้ยงไป ไอ้ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาอีกหลายเดือนต่อมาได้ยินเสียงลูกหมาอีกแล้ว แต่คราวนี้มันไม่ใช่สีเหลืองสิมันเป็นสีน้ำตาลผมก็เอากลับมาเล่าให้แฟนฟังอีก แฟนก็บอกมันน่ารักไหม ก็สรุปว่าไปเอามาอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวเมียสีน้ำตาลไอ้2ตัวแรกเป็นตัวผู้ตัวตัวเมียตัวแต่เป็นสีเหลือง ตอนนั้นยังไม่มีความรู้ก็เอามาคอกเดียวกันนะ ก็ สรุปว่าตอนนี้มี3ตัวก็เลี้ยงไปเลี้ยงมา เลี้ยงไปเป็นปีเหมือนกันนะเลี้ยงไปเป็นปีตอนนั้นก็เลี้ยงเล่นๆเนี่ยแหละไม่ได้ไปอะไรมากก็อยู่มาวันหนึ่งมันก็ ผสมกันซึ่งเรามาเห็นตอนที่มันติดกันแล้วไง มันติดกันแล้ว แต่เผอิญมันไม่ได้ไปติดกับตัวขาวนะมันไปติดกับตัวสีน้ำตาลซึ่ง มันไม่ใช่พี่น้องกันเราก็โชคดีไปว่า เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วพี่น้องกัน ก็สรุปว่า ได้ลูกสุนัขออกมาเราก็เลย เราจะทำไงต่อ ก็ถามแฟนว่า เราลองเอาไป ลงเพจขายไหมซึ่งตอนนั้นยังไม่มี Facebook นะ ก็เอาไปลงเพจขาย ก็ ขายได้แต่ตอนนั้นอะผมยังไม่มีความรู้ยังไม่มีอะไรเลยรู้แค่ว่ามันมีน้องหมาออกมาแล้วก็เอาลองไปปล่อยให้คนที่เขาอยากเลี้ยง ก็ปล่อยขายในราคาที่หลักพันไม่แพงอ่ะ ก็ขายหมดนะ ก็ เลยทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ อันนี้คือที่มาที่ไปนะที่มาที่ไปของฟาร์ม LAB YO ว่า มันเป็นมายังไง แต่ว่าคุณภาพณวันนี้กับเมื่อตอนนั้นเนี่ยมันต่างกันเยอะต่างกันเยอะ แล้วก็ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมมาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำฟาร์ม ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมา แจกแจงว่าฟาร์ม LAB YO ตอนนี้ทำน้องหมาสีอะไรบ้างอะไรยังไง ก็คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน นะขอบคุณที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ